สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 15 เดือนกันยายน ปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงในเขตเมืองเมียวดีนะครับ นี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินอ่องหล่าย ลักลอบขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่เขตเมืองเมียวดี เพื่อจะเข้ามาสมทบพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองเมียวดีนะครับ แล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน รู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายลักลอบเข้ามาในพื้นที่ก็เลยไปดักซุ่มโจมตี ไปเฝ้าอยู่ตามเนินดอยต่างๆ ที่กองกำลังทหารมินอ่องหล่าย จะเดินขบวนเข้ามาในพื้นที่มีทหารประมาณ 80 กว่านาย รถขบวนประมาณ 8 คันเข้ามาในเขตเมืองเมียวดี ตั้งแต่วันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ไปรอกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ จนถึงวันที่ 12 กองกำลังทหารมินอ่องหล่าย เข้ามาถึงในช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงถล่มใส่พวกมินอ่องหล่ายอย่างหนักนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 3 ชั่วโมง ทำให้กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ซุ่มอยู่ตามเนินดอยต่างๆ ที่กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายเข้ามาในพื้นที่นะครับ ช่วงนี้ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงในเขตเมืองเมียวดี 1 เดือนกว่าๆไม่ค่อยมีการสู้รบกันเกิดขึ้น แต่กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายลักลอบเสริมกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลาในเขตเมืองเมียวดี ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนก็เลยไปดักซุ่มโจมตีนะครับทำให้พวกมินอ่องหล่ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันเกิดขึ้น แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายกลุ่มนี้เสียชีวิตไปกี่นายนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายก็ยังปักหลักอยู่ตามท้องถนนยังไม่ถอยทัพออกไปจากพื้นที่ ตอนนี้พี่น้องประชาชนไม่กล้าขับรถไปมานะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายก็ยังอยู่กันเต็มไปหมดตามท้องถนนมาตั้งปืนใหญ่ เพื่อจะสู้รบกับกลุ่มเยาวชน ร่วมกับทหาร KNLA ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับ ในเขตเมืองเมียวดี ก็ไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเดือนกว่าๆนะครับ แต่กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายก็ยังลักลอบขนอาวุธเสริมกำลังเข้ามาแบบเงียบๆนะครับ ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ก็เลยเผยแพร่ภาพวิดีโอเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นว่าไปบุกโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายที่ลักลอบเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เขตเมืองเมียวดีนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ตำบลเกียวไปยินนะครับอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงเช่นกันนี่ก็ยังมีฐานทัพพวกมินองลายอยู่เนินดอยแห่งหนึ่งใกล้กับหมู่บ้านพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในตำบลเกียวไปยินนะครับ กองกำลังทหารมินองลายประจำการไว้อยู่ในฐานแห่งนี้ประมาณ70นายนะครับ แล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนวางแผนการบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ4ชั่วโมง ทำให้กองกำลังทหารมินองลายที่อยู่ในฐานแห่งนี้เสียชีวิตไป8นาย บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า30นายส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากฐานนะครับ แล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชน เข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ไปพบเจอทหารมินองลายนอนเสียชีวิตอยู่8นายส่วนที่ได้รับบาดเจ็บหลบหนีออกไปไม่ได้ประมาณ8นายตอนนี้ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนจับกลุ่มไว้อยู่แล้วยึดอาวุธปืนอาหารการกินพวกมินองลายไว้ได้จำนวนมากนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้แอบมาสร้างฐานอยู่เนินดอยแห่งหนึ่งแล้วใกล้กับหมู่บ้านพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวบ้านก็หวาดกลัวกันเกิดขึ้นนะครับกองกำลังทหารมินองลายเวลาอยู่ในฐานชอบยิงปืนใหญ่ลงมาใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งก็เลยเป็นข่าวลือว่ามีฐานทัพพวกมินองลายอยู่เนินดอยทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนก็เลยบุกเข้ามาโจมตีนะครับ หลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองลายรู้ว่าฐานถูกยึดพวกพ้องตัวเองเสียชีวิตเกิดขึ้น ก็เลยใช้เครื่องบิน Y-12 เข้ามาในพื้นที่ในช่วงเวลาบ่าย 2กว่าๆนะครับใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอย่างหนักที่อยู่ในตำบลเปยินนะครับ ทำให้บ้านเรือนโรงเรียนโบสถ์อะไรต่างๆได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับยิงจรวดประมาณ100กว่าลูกทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นร่วมกับทหาร KNLA ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้ในพื้นที่ตำบลเกียวไปยินได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับทหารมินองลายรู้ว่าพวกพ้องตัวเองสู้ไม่ได้ก็เลยใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตี แต่มาถูกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงเริ่มจะร้อนแรงกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองเซเลนยี่หรือภาคสกายนะครับน้องๆเยาวชนรู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลาย ใช้เรือหุ้มเกาะขนเสบียงอาหารหรืออาวุธเข้ามาให้กับพวกพ้องตัวเอง ที่อยู่ในเขตเมืองเซเลนยี่นะครับ นี่ก็ยังมีกลุ่มพิวซอตินกับพวกมินองลายประจำการอยู่ในพื้นที่ต่างๆอีกจำนวนมาก เริ่มจากขาดอาหารการกินหรือลูกกระสุนอาจจะหมดนะครับแล้วกองกำลังทหารมินองลายเคยลักลอบขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่แต่ถูกกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นไปดักซุ่มโจมตี ทำให้เรือขนอาวุธอาหารการกินพวกมินอ่องลายได้รับความเสียหายเกิดขึ้น แล้วทหารมินอ่องลายเสียชีวิตกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมา แต่เมื่อวานนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ มีเรือหุ้มก่อหนึ่งลำเข้ามายังแม่น้ำชินวิน กลุ่มเยาวชนก็เลยไปดักซุ่มโจมตีในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ใช้ปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่เรือหุ้มก่อกองกำลังทหารมินอ่องลายอย่างหนักนะครับ แต่เรือไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวิน ต้องมาวางแผนกันใหม่นะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องลาย ใช้เรือหุ้มก่อเข้ามาในพื้นที่ ถึงยิงปืนเล็กปืนน้อยหรือ RPG เข้าใส่ เรือก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นกำลังตามล่าทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้ที่ใช้เรือหุ้มก่อเข้ามาในพื้นที่นะครับ เนื่องจากฝนตกหนักน้ำท่วมหลายพื้นที่ แล้วแม่น้ำชินวินกว้างใหญ่กองกำลังทหารมินอ่องลาย ก็หลบหนีเข้าไปในพื้นที่เมืองเซเลนยี่จนได้นะครับ ยังไงคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ရပါခုစံအောင်ပါကျွန်တော်ရေချောင်းအစံကိုပွိုင်ဆွဲပြီးကျွန်တော်စုံအစံကိုပွိုင်ဆွဲပြီးတော့ကျွန်တော်အခုဒါပြန်တော့တာ။